600มาดิมาดิ ตุ้ม โอ้ยมีจุงจุง20,000นะพี่โอ้ยมาอีก22,000จุงหรือเปล่า
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไอเยอะ กราบสวัสดีครับท่านพบผมแตงดอกต้องแดกคนเดิมและอยู่กับเกม Candy Burst เป็นไงล่ะภาษาอังกฤษผม เทพจัดไปลุยกันเลยพี่ โอ้ยหน้าเกมซ็อกอยู่เนี่ย scatter เป็นเจลลี่แบร์ขอเช็คอัตราการจ่ายเงินรางวัลของเขาก่อนเลยนะครับ มาดิจะเป็นยังไง โอ้ยเกมนี้ถูกเราต้องไล่ bet นะพี่เกมนี้เขาไม่ได้แจกนะแต่เราต้องไล่ bet
เอ้ยเบรกไล่เบรกอะไรไล่เบรกก็ความมาดิไปเราไปทุน600 บาทหมุน20 บาท10หมุนไปลุยอะไรเปิดโบโชว์เขาด้วยมาดิหมุนแรกก็18 บาทอุ้ยอุ้ยผมบอกแล้วต้องไล่ bet สูงเขาถึงจะให้นะมาเปิดที่20 บาทจะจบเท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยระเบิดเม็ดนี่มาดิมาดิยาวไปยาวไป จรวดจรวดอุ้ยสวยสวยจรวดเยลลี่ก็เปรี้ยวอย่างนั้นเปรี้ยวใช้ได้มาจรวดทำไง ซึม อุ้ยอุ้ยคูณยาวไปดิ มา
โอ้ย เข้าเส้นแล้วเบาหวานกินเข้าเส้นแล้วนะ โอ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ เราปิดเพิ่ม bet กันเลยดีกว่าพี่ปิดเพิ่ม bet เลยไม่ต้องไปรอถึง10หมุนหรอกถ้าเขาจะให้กันขนาดนี้โอ้ยบอมบ์เดียน สวย scatter เข้าไหม ไม่ ไม่มายังมีลุ้นยังมีลุ้นอีก สวยสวยมา600แล้ว600แล้ว โอ้ย scatter เข้าอีกตัวนึงละว่าไงพี่ไม่ให้นะโอ้ย699มาเพิ่ม bet ลุยกันเลย ไป bet 100เลยดีกว่าเราไม่เสวาอะไรทั้งนั้น bet 100ขอหมุนด้วยมือตัวเองนะ9หมุนเนี่ย จะให้เท่าไหร่ ไปดิหมุนน้อยต่อยหนักนะพี่เอ้ยไม่ได้หมุนน้อยดิทุนน้อยต่อยหนักมา ใจมันถึงอะดิ มาดิมาดิ โอ้ยโอ้ยยาวไป ระเบิดโอ้ย Candy Burst คูณ2พี่มาดิมาดิ โอ้ยเนาะเนาะ เนาะเนาะ แจ็คพอตแตกอะดิ โอ้ยคูณ2อีกแล้วมาดิมาดิโอ้ยหน้าสั่นหน้าสั่นเลย โอ้ยยาวไปยาวไปทุน600บาท มาขนาดไหนทุน600เนี่ย คูณ2อีกไหมคูณ2อีกแล้วโอ้ยยับ ยับ อุ้ย อุ้ย ไพเราะสนอหูจริงเสียงนี้ตึม โอ้ย 6,400ไปต่อเลย มาดิ มาดิ ต้องไล่บ้าอย่างนี้ถึงโอ้ยคูณ2อีกแล้วคูณ2อีกแล้วพี่ มาดิคูณ2อีกแล้ว หมื่นหมื่นไหม คูณ2อีกมาอีก Candy Bird คูณ2อ้าว ตึบ นี่ Candy Bird คูณ2มาอีกแล้ว 11,000เป็นที่เรียบร้อย ฮึบ สวย โอ้ยรู้จักเลย รู้จัก รางวัลเมกะบางนานะพี่ไม่ต้องไปไกลนะ เมกะโลดอนมันเสื่อมสูญพันธุ์ไปแล้วเราเมกะบางนานะยังไม่สูญพันธุ์นะไปไล่เบเลยเบส300ลุย
<laughs> Yeah, boy.
มา ระเบิดไปดิส่งจรวดไปสัมผัสดาวอังคาร ผมขอเช็คก่อนเบสสูงสุด1,100ลุ้นไปเลยพี่12หมุน1,100จะได้เท่าไหร่มา ไปใจได้ใจได้ซะด้วย มาดิตอนนี้กำไรแล้วตอนนี้กำไรแล้วมา สวยงาม ทุน600มาดิมาดิ ตูม โอ้ยจุงจุง 20,000แล้วนะพี่โอ้ยมาอีก 22,000 จุงหรือ เปล่า
Hey, bro.
ตึบ
What? Oh my God!
ไปสองทาง โอ้ย 29,000 ซึม นำเงินลงมาอีกโอ้ยเจลลี่เจลลี่700ระเบิดเข้าไปอีก 30,000 ไปแล้ว 32,000 เข้าไปแล้วนะพี่ ตุ้ม ดอกนี้ดอกนี้สวยสวยสวยตาไม้นี้ไป 25,000 แล้วนะมา ลุ้นกันไปเรื่อยๆมาช้าแต่ชัวร์นะพี่ช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่ชัวร์ ถอนดีกว่าทุน600บวกมาแล้วครับ 39,000 ลาจากกันเพียงเท่านี้นะพี่ฝากติดตามแตงดอกตองแดงคนนี้ได้ที่ทุกช่องทางเลยนะครับโผล่นู่นโผล่นี่ไปเรื่อยนะพี่ฝากด้วยครับจะได้เป็นขวัญกำลังใจนะถอนแล้วนะ bye bye ปูปูฝากเกม Candy Burst ด้วยนะไม่รวยอยู่ไม่ได้นะเกมนี้ จัดไป